ปลาโกกาม ปลาโกกามหนึ่ง
ใช่แล้วค่ะ
เป็นอ่าวไทยนะคะตรงนี้
มาง่ายมาก
ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์พัฒนาป่าชายเลนนะฮะ
โอ้ยสะพานแดง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะไปกันที่ สะพานไม้ชายทะเลบางขุนเทียน กรุงเทพมหานครของเรานี่เองนะคะ มาดูสมาชิกกันเลยเรามากับใครกันบ้าง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่วาว
โอเค ตอนนี้เราก็จะเดินทางถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกันที่นู่นเลย
ตอนนี้นะครับเราถึงศูนย์ศึกษาการเรียนรู้และพัฒนาการทรัพยากรป่าชายเลนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลย ทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นอาคารฐานเรียนรู้อาคารที่สองนะครับ ก็จะมีโครงกระดูกนะครับของปลาต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโครงกระดูกปลาวาฬนะครับ แล้วก็จะมีโครงกระดูกปลาหลายๆชนิดเลยนะครับ ศูนย์เรียนรู้และปฏิบัติการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมหาชัยฝั่งตะวันออกนะครับ ตั้งอยู่ใกล้กับกรุงเทพนี่เอง อุดมสมบูรณ์ไปด้วยชายหาด สายลมทะเลและแสงแดด พร้อมกับสัตว์น้ำอีกมากมายทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปเดินดูรอบๆกันทุกคนไปกันเลย สองฝั่งซ้ายมือของเรานะครับ ก็จะเป็นต้นโกงกางนะครับ ขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่น้ำลงนะครับ ทุกคนเราจะเห็นปลาตีนนะครับ ออกมาเดินกันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ มีหนึ่งคำถามนะครับ ถามว่าทำไมถึงต้องปลูกต้นโกงกาง มีคำตอบมาให้ครับ เวลาเห็นต้นโกงกางเรามักจะนึกถึงป่าชายเลนใช่ไหมครับ ว่าต้นโกงกางเนี่ยเป็นพันไม้สำคัญของป่าชายเลนเลยทำหน้าที่เป็นเหมือนกำแพงคอยป้องกันน้ำทะเลกัดเซาะนะครับ แล้วก็เป็นแนวกำบังคลื่นลมที่เคลื่อนเข้าปะทะชายฝั่งได้อย่างดี
ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์พัฒนาป่าชายเลนนะฮะที่สมุทรสาครนะฮะ ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นใช่ไหมคะน้องสีไทย
อ้าวใช่แล้วค่ะ
เป็นอ่าวไทยนะคะตรงนี้
มาง่ายมาก
บริเวณชายเลนจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ทุกคนที่เป็นอนุบาลสัตว์น้ำให้กับสัตว์ทะเลเพื่ออนุรักษ์และฟื้นฟูทะเลให้อุดมสมบูรณ์ โดยนักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถมีส่วนร่วมนะครับ โดยการปลูกป่าชายเลนเพื่ออนุรักษ์และฟื้นฟูทะเลของบ้านเรา
ปลาโกงกาม ปลาโกงกามหนึ่ง
การเข้าชมนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายสักบาทเลยนะครับ เปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับ หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับ ถ้าจะปลูกป่าชายเลนนะครับ ให้ติดต่อล่วงหน้านะครับ ความงามของธรรมชาติเนี่ยทำให้เราสุขใจได้เสมอจริงๆครับ อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่ไม่ไกลกันมากนะครับ ก็คือสะพานแดงนะครับ
โอ้ยสะพานแดง
ก่อนนะครับช่วงเดือนพฤศจิกาถึงมกรานะครับ ลมหนาวเนี่ยเขาจะเข้าสู่อ่าวไทย สายลมเนี่ยและน้ำเค็มเนี่ยได้พัดพาเอาฝูงปลาโลมาเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับ จุดนี้จะเป็นจุดชมปลาโลมาจนเป็นที่มาของชื่อ แต่ปัจจุบันเนี่ยโอกาสที่จะได้เห็นปลาโลมาเนี่ยมันน้อยลงไปมากๆเลยนะครับการเดินทางนะครับจากกรุงเทพให้เข้าถนนบางขุนเทียนชายทะเลนะครับ
ทุกคน
ให้ไปจนสุดถนนจุดชมปลาโลมาแล้วให้เลี้ยวขวาไปประมาณ สาม กิโลเมตรนะครับ เราจะเจอสะพานแดงอยู่ด้านข้างของศาลเจ้าพ่อมัจฉานุนั่นเองครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย
ตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ที่ <laughs>